โอเคน้องของ ที่เหลือหนึ่งนะลูก ได้ไหมได้เนาะ
นะแป๊บนึงนะ
ได้ไหม อ่ะโอเค วันนี้เป็นไงคะงานแรกในเปิดประเดิมมาที่มีคนเยอะๆอย่างนี้เลยค่ะ
เออ
จริง
อืม
เหมือนลืม feel ออกอีเวนต์ไปนานแล้ว
เออ
อ่า
ออกล่าสุดเมื่อไหร่นะ
เออเป็นไงเป็น feel ที่คิดถึงไหมคะ
คิดถึงถึงแล้วก็เหมือนได้กลับมาร่วมงานกับเลย์อีกรอบนึงก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าหลังจากที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เราก็เหมือนแบบ เนี่ยเพิ่งกลับมาแบบเต็มๆอีกรอบนึงแล้วก็ได้เจอพิธีกรจบแฮปอีกเลยเหมือนแบบ
อ่า
reunion reunion
อย่างเมื่อกี้มีการแข่งขันได้ลองแบบตอบได้ขนาดไหนสำหรับเรา
เราอ่ะ จริงๆเราไม่ได้อยากเล่นเกมขนาดนั้นแต่เราอยากกิน
อ่า
เพราะว่าแบบว่าเขาได้ชิมหลายรสอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ตอบได้บ้างตอบไม่ได้บ้าง
อืม
ก็เลยเนี่ยแหละเป็นที่มาของรู้สึกว่า โอ้เลเขามีหลายรสชาติมากเลยอ่ะ
เออกินเพลินกินสนุกแน่นอน
กินเพลินก็เลยขอมาถุงนึงมานั่งกินระหว่างที่แบบ ดูเขาแข่งแฟนพันเลแล้วก็นั่งกินไปด้วย
อ่า happy เลยนะ
happy ค่ะ
อันนี้ก็คือเอาเลกลับบ้านเลย
ใช่ก็จะเอากลับแล้วก็มีรสชาติใหม่ที่อยากได้ก็คือชีสและหัวหอมรู้สึกว่า
อืม
ต้องอร่อยแน่ๆ
อืมเอาไปแบ่ง
แล้วก็เมื่อกี้เจอชีสกับพริกเผาก็อร่อย
อืม
หรือว่าเราอาจจะชอบชีส
อืมได้มาเจอน้องนานีด้วย
ใช่เป็นครั้งแรกที่ร่วมร่วมงานกันใช่ไม่เคยไม่เคยร่วมงานกับนานี้มาก่อนเลยแต่ว่าเคยดู
ครั้งแรกเลยเหรอ
เอฟ โอ
อ่
อ
เก่าปะ
า เอฟโอ
ืมแบบโป
ไม่เก่าไม่เก่านิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่เก้าอุ้ย
ดู เอ
นิดหน่อย
วัยรุ่น
ฟโอ
เออ
วัยรุ่น
แล้วก็รู้สึกว่า
วัยรุ่นวัยรุ่นเขาดูกัน
เวอร์ชันนี้ใหม่
เฮ้ยน้องคนนี้น้องคนนี้แบบน่ารักดีนะพอมาเจอก็
อ่า
เคยเด็กน่าเอ็นดูจริง
เออ
รู้สึกว่านานี้ต้องสู้เขาหน่อยนะ เขาจะสัมภาษณ์ว่าผมเพิ่งมาถึงครับที่แบบไม่เราก็อย่าไปบอกเขาขนาดนั้นนะนี้เออเหมือนเราแบบร่วมอีเวนต์เสร็จแล้วเรามาสัมภาษณ์อีก
อืม ใส่ ใส่ เออ เออเออ
คุณดูจากเมื่อกี้คุณแอบท็อปสกายนานี้หรือเปล่าคุณแอบมินาส
ใช่
คุณอิมินาหรือเปล่า
กายนานี้
อีมินาหรือเปล่าไหนเรา
คือเราเห็นว่าเขาแบบเฮ้ยคือเราก็อยู่กับสกายมานานวันหนึงเราเห็นว่าเฮ้ยสกายมีคู่ใหม่เป็นนานี้เราก็อยากแซวไงรู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักแล้วมาเจอนานี้แบบ
อืม อืม เออ
ไม่อยากแกล้งแล้วนานี้ดูเป็นเด็กน่ารักเกินแบบดูเป็นเด็กสู้เราไม่ได้
เออ เออ เออตั้งแต่เขาอิมินามาเราก็เห็นน้องชายเราเป็นเวอร์ชั่นแบบนี้ไหม
เออเราเห็นไหม
สกายของเราเนี่ย
ไม่เคย
เออ
ไม่เคยแต่ว่าก็รู้สึกว่า
เออ
นานี้ต้องแบบ ต้องสู้สกายหน่อยนะ
อืม น้องเรานี่ไม่ธรรมดานะ
ไม่ต้องสู้เขายอมนะปกติเขาไม่ยอมพวกคุณแต่เขาไปยอมนานี้นะ
เออเขายอมนะ
เออ คุณรู้หรือไม่
มัน feel เหมือนเพิ่งรู้ความจริง
มันเป็นอย่างนี้สินะ
เออ
คนไม่ใช่ไง
เออ
คนไม่ใช่ทำอะไรมันก็แบบไม่เข้าตา
อื
เออ
มอ่ะอีกอันนึงไม่ต้องลุ้นก็คือความรักของเราตอนนี้เป็นไงคะเพิ่ง anniversary อะไรกัน
ใช่ anniversary ไปก็ เหมือนจะลงทีหน่อย เพราะว่า anniversary เสร็จปุ๊บ มันก็เป็นวันเกิดเขาอีก
อ่
เอ
แล้ว
า
อ
ก็เลยค่อนข้างถี่แต่หลังจากนี้ก็ อ๋อหลังจากนี้ก็จะมีวาเลนไทน์อีก
ตัวท้ายอีก
อ่า
แล้วเดี๋ยวค่อยไปพักไตรมาสสองสามสี่ห้ากันอะไรแบบนั้นค่อยไปพักแบบเดือนหลังๆแล้วกันเนาะ
เอ อเป็นไงคะความรักมันแบบ happy มัน fulfill กันยังไงบ้าง
ใช่ค่ะมันมันพอดีกันไปหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงไหนที่เราทำงานเหนื่อยก็มีเขาเป็นกำลังใจ
ค่ะ อื
หรือว่าวันไหนที่เราแบบรู้สึกว่าอ๋อไม่ไหวแล้ว ก็มีเขานี่แหละคอยเป็นกำลังใจให้อย่างล่าสุดเขาก็เหมือนแบบพาพาไปออกกองอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่มีคนไปด้วย
ค่ะ
ก็ขับรถให้ขับไปขับมา จนจนบ่นเล็กน้อยในการขับรถเป็นธรรมดา
มันรู้สึกแบบว่าเรานี่คือแบบคนที่โชคดีมากๆไหมที่มาเจอเขา
จริงรู้สึกว่า
อืม
ดีนะเนี่ยที่ทำบุญมาเยอะอ่ะ
อ่ะ
มันเออส่งผลสักทีนึงอะไรแบบเนี้ย
อ่า พี่ต้องไปวัดไหนบ้างตอนเนี้ยบอกก่อน
เออลองแนะนำลองแนะนำดูดีไหมว่าเราต้องมูที่ไหนยังไง
ที่ไหน
ส่วนหนึ่งรู้สึกีว่า
ความรักด
ใกล้วาเลนไทน์แล้วเนาะเออ
เออจริงๆรู้สึกว่าถ้าสมมติเราแบบเหมือนผ่านอย่างตัวแพรผ่านความรักมาเยอะอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
เดี๋ยวเราจะรู้ด้วยตัวเองว่าเราอะต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตเราต้องการอะไรกันแน่
อืม
แต่ที่สำคัญกว่าแพรจะรู้อะคือแพรเหมือนให้เวลาตัวเองนานมากตอนที่โสดเหมือนแบบ อยู่กับตัวเองรักตัวเองแล้วก็เหมือนค่อยรู้ว่าเออถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตอะเขาต้องรักเราให้เท่ากับที่เรารักตัวเองไม่ใช่แบบ
อืม
เขาเข้ามาแล้วแบบโหงานก็เหนื่อยแล้วแบบขับรถกลับบ้านก็จะประสาทแดกแล้วแล้วมาเจอถ้ามาเจอแฟนประสาทแดกอีกคือ
อืม
ชีวิตอยู่ไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราต้องการคนที่อยู่เนาะเป็นกำลังใจเป็นแบบความสนุกสนานหรือเป็นเสียงหัวเราะให้เรา
อืม อืม แสดงที่ผ่านมาก็ไม่มีการที่แบบว่ากระทบกระทั่งอะไรเลยใช่ไหม ต้องมีอะไรปรับ
โอ้ไม่
มีอะไรปรับหรอ ไม่มี
อืมอุ้ยดีจังเลยอ่ะ
ก็แปลว่าแบบมันพอดีจริงๆจนแบบเนาะ
มันเออ มันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กน้อยแต่มันเป็นการกระทบกระทั่งกันที่เหมือน คุยกันแล้วพอพอเรายังเป็นวัยรุ่นมันก็จะมีอารมณ์เข้ามาด้วยแทนที่เราจะคุยกันด้วยเหตุผลมันก็จะมีบ้างว่าแบบ เราไม่พอใจคำพูดเขาเขาไม่พอใจคำพูดเราแต่สุดท้ายมันก็คือการ ทุกคนทั้งสองคนต้องแยกกันมาแล้วแบบ โอเคมาเอาเหตุผลมาคุยกันอะไรเงี้ยมันจะเป็นการปรับที่เพื่อเราไม่ได้เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง
แล้ววาเลนไทน์นี้จะหวานกว่าวันเกิดอีกหรือเปล่า
เออ
เอาจะให้แบบ
วาเลนไทน์อ่ะ
เอาให้ยังไง
ต้องไปถ่ายหนัง
โอ้
เอา
อ่า
ย
ก็ไปที่กองเลย
ทำงานวาเลนไทน์
เออ แล้วมันยังไงซิ
เออ แล้วยังไงต่ออ่ะ
ก็บอกเขาแล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปเดทกันวันอื่นนี่ก็บอกว่า
อ่ะ
เออดีเพราะวันอื่นนะดอกไม้ก็จะไม่แพงด้วยร้านก็ไม่ต้องจองด้วยเราแบบเราไม่ได้แบบเราไม่ต้องแบบตรงวันเป๊ะๆหรือว่าต้องไปแบบ
เออ
คือเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรยุ่งยากอะนะคือสมมติเย็นนี้แล้วกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเย็นนี้เราไปกินร้านนี้ดีกว่าถ้าไปถึงร้านปุ๊บคนเยอะก็ ไม่มีความอดทนด้วยก็ไม่กินละเดี๋ยวค่อยมากินวันอื่นที่คนมันน้อยๆก็จะถามพนักงานเลยว่า ร้านที่อยากมาตอนไม่มีคนกี่โมงคะบ่ายสามอ๋อเดี๋ยวหนูกลับมาใหม่บ่ายสามวันอื่น
อ่า
ซึ่งเขาเข้าใจทุกเราตลอดใน part การที่แบบเออถ้าเราติดงานแล้วอาจจะแบบเวลาให้เขาน้อยอะไรเขาก็เข้าใจหมด
ใช่เขาเข้าใจเขาก็จะมีอะไรทำของเขาเขาก็เล่นเกมกับเพื่อนเขาก็ทำนู่นทำนี่ของเขารอ
อ่ะแล้วเรื่องของรักปีนี้เป็นยังไงบ้างผลงานอะไรยังไงให้ติดตามไหมจ๊ะ
งานงาน
ปีนี้หนูมีหนังเรื่องท่าแร่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ที่เล่นกับมีพี่เจมส์จิมีเอ่อมีพีรวิทย์มีน้องพอมีพี่เอกธเนศมีพี่เอียงด้วยหลายตัวมีแบบ
โอ้
มี แบบเขาเรียกว่าสุดยอดสุดยอดใช่ส่วนผู้กำกับก็คือพี่ฟุยที่กำกับที่
ตึงๆทั้งนั้นเออ
อยากให้รอติดตามเป็น อีกหนึ่งเรื่องที่ร่วมงานกับสามคน เรื่องนี้หนูรู้สึกว่า น่ากลัวกว่าเทอมสามอีก
อื
ใช่
ยังไงมันยังไง
ใน part ความรู้สึกตัวเองตอนอ่านบทตอนอะไรรู้สึกว่าเออน่ากลัวน่ากลัว
อ่า
แต่รับ รับเพราะว่ารู้สึกว่า น่าเล่นมากๆ รู้สึกว่าอยากท้าทาย มันจะทำให้หนูแบบก้ามก้าวก้าวข้ามผ่านกำแพงอะไรบางอย่าง
อ่า
ในการแสดงก็เลยรับเล่น
เออ
อย่างพี่คุยเองเขาก็แบบเป็นเอกทางด้านแบบภาพยนตร์นักแสดง
มาทางนี้เลย
ใช
ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเกรงไหมร่วมงานกับเขา
่ ใช่ ตอนแรกก็เกรงอยู่ แต่พอแบบอยู่ไปนานๆรู้สึกว่าโอเค เราจะรู้สไตล์การทำงานของพี่คุยแล้วว่าพี่คุยทำงานประมาณไหนแล้วก็รู้สึกว่าเออหายเกรงแล้วก็พี่คุยเป็นคนชัดเจนมากค่ะในการที่แบบสมมติซีนนี้อยากได้อะไรแบบนี้แล้วก็พอรู้ว่าเขาอยากได้ภาพแบบไหน เราก็ทำตามแบบนั้นก็คือจะจบก็ไม่มีอะไรก็ easy ทำงานง่ายมากทำงานเร็วกันมาก
เอาแล้วงานเพลง
งานเพลงปีนี้
เออ
ยังไม่แน่ใจ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวหนูถ่ายหนังเสร็จแล้วหนูจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งด้วยที่เป็นซีรีส์ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น
อ่าอันนี้ก็ติดตามการแสดงยาวๆเนาะ
ใช่ค่ะติดตามงานแสดงตลอดปีที่แล้วที่ใครถามงานแสดง ปีนี้งานแสดงแล้วค่ะแต่งานเพลงเดี๋ยว
มาแล้วนะจ๊ะ
มันอาจจะต้องแบบสลับสลับกันนิดหน่อยอาจจะต้องรอนิดนึง
อ่า
เราได้เจอกันแน่นอน
ใช่ค่ะได้เจอกันแน่นอนยาว
อืม โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คนครับ
อ่ะ insert insert
เออ ขย่งน้องขย่ง
โอ้แต่ว่าต้องนะ
มา
แดงนะ
ๆจะพาดหัวข่าวว่าอะไรคะจะได้ทำท่าเหมือนแบบเหมือนพาดหัวข่าว
มากล้องกล้องนี้ก่อน
ว้ายอ่ะความรักความรักของฝั่ง
มากล้องนี้หน่อยจ้า
ความรักต้องความรักอะต้องความรักอะตรงเนี้ย
นี้เลยเลยอ่ะ หนึ่งสองสามเอออีกรูปนึงนะคะหนึ่งสองสามโอเค
ความรักพอดีลงตัวอะไรอย่างนี้
อุ้ย
มากล้องนี้ด้วยจ้ากล้องนี้ด้วยนะโอเคหนึ่งสองสาม
กลับมาเอาใหม่ อ๋อใช่คิวพี่คิวสุดท้ายไง
ไม่บอกว่าลงมา
ฝั่งด้านซ้าย
อันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เพราะว่าพี่ขอหัวใจอีกรอบเมื่อกี้หลับตา
หัวใจหัวใจค่ะ
ขอบคุณนะหนึ่งสองสามอีกรอบเดี๋ยวขอกล้องสูงหน่อยหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดินทางกลับบ้านกันดีๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ปีใหม่จ้า